สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้เหมือนจะกลับมาร้อนระอุอีกครั้งนะคะ หลายคนอาจจะเห็นข่าวเรื่องการตรึงกำลังทหารกันบ้าง
ครับผม
แต่เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยค่ะงั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันก่อน ก็คือแนวรบด้านการทหาร ดูเหมือนจะตึงเครียดกว่าที่เราเห็นในข่าวทั่วไปพอสมควรเลย
ตึงเครียดกว่ามากครับ ผู้วิเคราะห์ในคลิปชี้ว่านี่ไม่ใช่แค่การเสริมกำลังแบบปกติ แต่เป็นการเข้าประจำการเต็มอัตราศึกของกองกำลังบูรพาเลย
เต็มอัตราศึกเลยเหรอคะ
ครับ แล้วยังมีการอ้างถึงชื่อแผนปฏิบัติการเฉพาะด้วยนะ ว่าจักรพงศ์ภูวนาถซึ่งการมีชื่อแผนแบบนี้มันก็บ่งบอกว่ามีการเตรียมการมาอย่างเป็นระบบ ไม่ใช่การตอบโต้เฉพาะหน้า มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าฝ่ายไทยพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด
แล้วอะไรคือเหมือนฟางเส้นสุดท้ายคะที่ทำให้สถานการณ์ทางทหารมันพุ่งขึ้นมาถึงจุดนี้
จุดเปลี่ยนสำคัญคือเหตุการณ์เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2565
อ๋อ
ที่ทหารไทย 4 นายเหยียบทุ่นระเบิดจนได้รับบาดเจ็บสาหัส ข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมันบ่งชี้ว่านี่ไม่ใช่ทุ่นระเบิดเก่าที่ตกค้างจากสงคราม
เอ๊ะ ไม่ใช่ของเก่าเหรอคะ
ครับ แต่เขาบอกว่ามันคือทุ่นระเบิดที่ถูกลอบนำมาวางใหม่ ซึ่งถ้าเป็นเรื่องจริงนะ นี่คือการยั่วยุขั้นรุนแรงที่เปลี่ยนกฎของเกมไปเลย
โห การกระทำที่ยั่วยุรุนแรงขนาดนี้ ฝ่ายไทยจะตอบโต้แค่การทหารอย่างเดียวเหรอคะ หรือว่ามันมีอะไรที่ลึกกว่านั้น
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และนี่คือประเด็นหลักเลยที่การวิเคราะห์พยายามจะชี้ให้เห็นว่า หมัดที่หนักที่สุดของไทยเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ชายแดน
อืม
แต่อยู่ในจุดที่ไม่มีใครคาดคิด นั่นก็คือแนวรบที่ 2 แนวรบทางเศรษฐกิจ ซึ่งในโลกยุคใหม่เนี่ยบางครั้งมันสร้างความเสียหายได้ลึกและเร็วกว่าการปะทะกันตรงๆด้วยซ้ำ
พอพูดถึงแนวรบเศรษฐกิจ หลายคนอาจจะนึกถึงการคว่ำบาตรทางการค้า แต่เขาเจาะจงไปที่เรื่องแรงงานเลย ทำไมเรื่องนี้ถึงกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังขนาดนั้นได้คะ
เพราะมันคือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของกัมพูชาโดยตรงเลยครับ ให้ตัวเลขที่น่าตกใจมากนะ คือในแต่ละปีเนี่ยแรงงานชาวกัมพูชาในไทย ส่งเงินกลับประเทศเป็นมูลค่าสูงถึง 1,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
1,500 ล้านดอลลาร์ นั่นมันมหาศาลมากนะคะ มันส่งผลกระทบในระดับมหภาคขนาดไหนกันแน่ถึงขั้นที่ใช้คำว่าเส้นเลือดใหญ่เลย
มันคือวิกฤตนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนไม่กี่คนไม่มีเงินส่งกลับบ้าน แต่มันสั่นสะเทือนโครงสร้างเศรษฐกิจทั้งประเทศได้เลย ใช้คำว่ากัมพูชายอมจำนนทางเศรษฐกิจให้กับไทยมานานแล้วโดยไม่รู้ตัว เพราะพึ่งพิงเงินก้อนนี้มากเกินไป
ซึ่งมันยิ่งทำให้การตัดสินใจของฝ่ายไทยหลังจากนี้ดูมีนัยยะสำคัญมากขึ้นไปอีก มีการปูเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ด้วยใช่ไหมคะ ที่บอกว่าสถานการณ์ของแรงงานกำลังจะดีขึ้นด้วยซ้ำ
ใช่ครับ เหมือนกับการสร้างเรื่องให้ดราม่ายิ่งขึ้นไปอีก คือย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2565 ก่อนเกิดเรื่องทั้งหมดนี้ คณะรัฐมนตรีของไทยเพิ่งมีมติครั้งประวัติศาสตร์เลยนะ
ค่ะ
คือเตรียมจะผ่อนปรนเรื่องวีซ่าให้กับแรงงานชาวกัมพูชาเกือบ 100,000 คนใจในความเดือดร้อนและพร้อมจะช่วยเหลือ
แต่แล้ว
แต่แล้วทุกอย่างก็พลิกผันครับ
พอจะเดาได้เลยค่ะว่าอะไรเกิดขึ้นต่อ เหตุการณ์ทุ่นระเบิดนั่นเอง
คือเช้าวันที่ 10 พฤศจิกายน เกิดเหตุทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิด
ค่ะ
พอตกบ่ายในวันเดียวกันนั่นเอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็มีคำสั่งให้ชะลอการลงนามในมติผ่อนปรนวีซ่าทันที
ทันทีเลยเหรอคะ
ทันทีเลยครับ เป็นการเบรกหัวทิ่ม มันคือการตอบโต้แบบตาต่อตาฟันต่อฟันในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมง
หู การตัดสินใจมันเร็วขนาดนี้ ดูแล้วไม่น่าจะใช่เรื่องบังเอิญเลยนะคะ
การลอบวางระเบิดคือการหักหลังอย่างเลือดเย็นของฝ่ายกัมพูชา
หู ใช้คำว่าหักหลัง
ครับ ที่ตอบแทนความเมตตาของไทยด้วยความรุนแรง และการสั่งชะลอวีซ่าก็คือการตบหน้ากลับของฝ่ายไทย ที่เจ็บปวดและตรงจุดที่สุด เพราะมันไม่ได้กระทบแค่รัฐบาล แต่กระทบไปถึงประชาชนรากหญ้า ที่เป็นฐานเสี่ยงสำคัญโดยตรง
แล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นกับแรงงานเกือบแสนคนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ จากที่กำลังจะถูกกฎหมายกลายเป็นอะไรไป
จากสวรรค์ลงนรกในพริบตาเลยครับ สถานะของพวกเขากลายเป็นผิดกฎหมายทันที
อ้าว
แล้วก็ต้องถูกลอยแพอยู่ในภาวะที่ไม่แน่นอนว่าจะถูกจับ แล้วก็ผลักดันกลับประเทศเมื่อไหร่ เป็นชะตากรรมที่น่าเห็นใจมากครับ
ยังได้รวบรวมเสียงสะท้อนจากโลกออนไลน์ของชาวกัมพูชามาด้วยใช่ไหมคะ อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ พวกเขามองเรื่องนี้กันยังไง
ใช่ครับ รวบรวมมาแล้วก็แบ่งปฏิกิริยาออกเป็น2กลุ่มที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่สิ้นหวังครับ
สิ้นหวัง
ครับ คนกลุ่มนี้ตกใจและเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น คอมเมนต์ส่วนใหญ่จะเต็มไปด้วยความกังวล เช่น จะกลับบ้านยังไง ในเมื่อด่านก็ปิด กลัวจะตกงาน และจะเอาเงินที่ไหนใช้หนี้
เรื่องหนี้สินนี่น่าจะเป็นประเด็นใหญ่เลยนะคะ
ใหญ่และเจ็บปวดที่สุดครับ ยกตัวอย่างเคสของแรงงานคนหนึ่งที่เพิ่งกู้เงินจากนายจ้างคนไทย เป็นเงินถึง 8,000 ดอลลาร์สหรัฐ
โห เกือบ300,000 บาท
ครับ เพื่อส่งกลับไปสร้างบ้านที่กัมพูชา ถ้าเขาถูกส่งตัวกลับตอนนี้ มันไม่ใช่แค่ตกงานนะครับ แต่มันคือการสิ้นเนื้อประดาตัว บ้านที่กำลังสร้างก็อาจจะถูกยึด นี่คือหายนะระดับครอบครัวที่เกิดขึ้นจริงจากเกมการเมืองระดับประเทศ
ฟังแล้วหดหู่มากเลยค่ะ แล้วอีกกลุ่มหนึ่งล่ะคะ ปฏิกิริยาเป็นแบบไหน
กลุ่มที่2นี่แหละครับ เจ็บที่สุดสำหรับคนไทย คือกลุ่มที่หันมากล่าวโทษประเทศไทย
อ้าว กล่าวโทษเราเหรอคะ
ใช่ครับ พวกเขาได้มองว่ารัฐบาลตัวเองอาจจะเป็นต้นเหตุของสถานการณ์ แต่กลับตั้งคำถามว่าทำไมไทยใจร้ายแบบนี้ทำไมไม่ยอมแยกแยะเรื่องแรงงานกับทหารทำไมต้องมากลั่นแกล้งคนหาเช้ากินค่ำอย่างพวกเขา
อืม ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ ทำไมพวกเขาถึงไม่ตั้งคำถามกับรัฐบาลของตัวเองก่อน
เขาบอกว่าปฏิกิริยาแบบนี้เป็นผลมาจากการปลูกฝังความคิดแล้วก็โฆษณาชวนเชื่อของสิ่งที่เขาเรียกว่าระบอบฮุนเซนมาเป็นเวลานาน
อ๋อ
ที่สอนให้ประชาชนรู้สึกว่าความช่วยเหลือจากประเทศเพื่อนบ้าน เป็นสิ่งที่พวกเขาควรจะได้รับอยู่แล้ว เป็นเหมือนสิทธิไม่ใช่ความเมตตาพอความช่วยเหลือนั้นถูกถอนกลับไป ก็เลยรู้สึกเหมือนถูกกลั่นแกล้ง แทนที่จะมองว่ามันเป็นผลจากการกระทำของผู้นำตัวเอง
เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการเมืองภายในที่ซับซ้อนมาก พอสถานการณ์บีบคั้นมาถึงจุดนี้ ทั้งการทหารที่ตึงเครียดเศรษฐกิจที่กำลังจะพัง แล้วทางออกของผู้นำกัมพูชาอย่างฮุนเซน คืออะไรคะ เขามีทางเลือกอะไรเหลืออยู่บ้าง
ใช้คำว่าฮุนเซนกำลังจนมุมและมืดแปดด้านครับ
มืดแปดด้านเลย
ครับ คือมองไปทางไหนก็แทบไม่มีทางออกที่ดีเลย เราลองมาไล่ดูทีละทางเลือกตามที่เขาว่ากันนะ ทางเลือกแรกที่ง่ายที่สุดคือใช้กำลังทหารเข้าปะทะ
แต่การที่แหล่งข้อมูลฟันธงว่ากัมพูชาจะแพ้แน่นอนนี้ มันดูง่ายไปไหมคะ เขามีเหตุผลอะไรมาสนับสนุนมากกว่าเรื่อง F16 ในอดีตหรือเปล่า เพราะสถานการณ์ปัจจุบันอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้
เป็นประเด็นที่ดีครับ เขาไม่ได้มองแค่เรื่อง F16 อย่างเดียวนะ แต่มองไปที่ศักยภาพโดยรวม ทั้งเทคโนโลยี ยุทธวิธี และก็งบประมาณกลาโหมที่แตกต่างกันอย่างมหาศาล เขาวิเคราะห์ว่าถึงแม้กัมพูชาจะเปิดฉากสู้รบได้ แต่ก็ไม่สามารถทำสงครามยืดเยื้อได้ และสุดท้ายก็ไม่สามารถบรรลุเป้าหมายทางการเมืองที่ต้องการได้อยู่ดี การใช้กำลังทหารจึงเป็นทางเลือกที่มีแต่เสียกับเสียครับ
โอเคค่ะ ถ้าใช้กำลังทหารไม่ได้ผล งั้นทางเลือกที่2ที่ปกติจะเห็นกันบ่อยๆ คือ การไปร้องขอความช่วยเหลือจากนานาชาติล่ะคะ
ทางนี้ก็ดูจะตีบตันเหมือนกันครับ ผู้วิเคราะห์บอกว่าในอดีตวิธีนี้อาจจะได้ผลนะ แต่ปัจจุบันสถานการณ์เปลี่ยนไปแล้ว นานาชาติเริ่มเอื้อมระอากับสิ่งที่เขาเรียกว่ารัฐอันธพาลหรือรัฐอาชญากร มีการอ้างถึงคดีที่ชื่อว่า Prince Group ซึ่งทำให้ภาพลักษณ์ของกัมพูชาเสียหายอย่างหนัก
คดี Prince Group นี่มันเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ พอจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ไหม เพราะเป็นคำที่ค่อนข้างแรง
ได้ครับ เพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจตรงกันนะครับ คดี Prince Group เท่าที่ทราบมันเป็นประเด็นใหญ่เกี่ยวกับกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ในกัมพูชา ที่ถูกกล่าวหาว่าพัวพันกับธุรกิจสีเทา
อ๋อ
ครับ การพนันออนไลน์แล้วก็แก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งสร้างความเสียหายไปทั่วโลก แล้วก็กระทบภาพลักษณ์ของประเทศในสายตานานาชาติอย่างรุนแรง การที่ผู้วิเคราะห์หยิบเรื่องนี้ขึ้นมา ก็เพื่อจะชี้ให้เห็นว่าเครดิตของกัมพูชาในเวทีโลกตอนนี้ไม่ดีเหมือนเก่าการจะไปร้องแหลกแหกกระเชอให้ใครมาช่วย จึงเป็นเรื่องที่ยากมาก
เมื่อใช้กำลังก็ไม่ได้ จะพึ่งพานานาชาติก็ไม่มีใครเล่นด้วย ก็เหลือทางเลือกสุดท้าย คือการกลับไปจัดการปัญหาในบ้านตัวเองสินะคะ
ถูกต้องครับ แต่ปัญหาก็คือในบ้านตอนนี้กำลังจะมีระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่ตัวเองสร้างขึ้นมารออยู่
อื
และนี่อาจจะเป็นปัญหาที่หนักที่สุดของฮุนเซนเลย
ระเบิดเวลาที่ว่านี้ก็คือกองทัพคนว่างงานที่กำลังจะทะลักกลับประเทศใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วมันไม่ใช่แค่แรงงานเกือบ 100,000 คนที่เพิ่งถูกลอยแพจากไทยเท่านั้นนะ คนกลุ่มนี้จะกลับไปสมทบกับแรงงานอีกเกือบ 500,000 คนที่ว่างงานอยู่แล้ว จากการทะลักกลับมาก่อนหน้านี้ในช่วงโควิด
โห 500,000 คน
ครับ ลองนึกภาพมวลชนที่ทั้งโกรธแค้น สิ้นหวัง และก็ไม่มีงานทำ รวมตัวกันเป็นคนเรือนแสนเรือนล้าน ในประเทศที่เศรษฐกิจก็ย่ำแย่อยู่แล้ว มันคือเชื้อไฟชั้นดีที่พร้อมจะลุกโชนในทุกเมื่อ
ฟังดูแล้วสถานการณ์มันเปราะบางมากจริงๆ สรุปแล้วในภาพรวมทั้งหมดนี้ จุดจบของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรคะ
ทั้งหมดนี้คือกรรมตามสนองครับ
กรรมตามสนอง
ครับ เป็นวิกฤตที่ระบอบฮุนเซนสร้างขึ้นมาด้วยน้ำมือของตัวเอง จากการดำเนินนโยบายต่างประเทศที่ผิดพลาด และการกระทำที่เขาเรียกว่าเนรคุณต่อประเทศไทยซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนสุดท้ายมันย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง
แต่มุมมองที่ว่านี่เป็นกรรมตามสนองก็ฟังดูแรงเหมือนกันนะคะ มันเหมือนกับการตัดสินเชิงศีลธรรมไปแล้ว ในแง่ยุทธศาสตร์ล้วนๆ มันมีมุมอื่นที่มองได้อีกไหมคะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ แน่นอนว่าในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมันซับซ้อนกว่านั้น แต่ถ้าเรามองผ่านเลนส์ของการวิเคราะห์ เขากำลังจะบอกว่าทุกการกระทำมันมีผลที่ตามมา reaction and reaction การที่กัมพูชาเลือกที่จะยั่วยุ ก็ต้องยอมรับผลตอบโต้ทางเศรษฐกิจที่รุนแรงจากไทย ซึ่งเป็นสิ่งคำนวณได้ทางยุทธศาสตร์
อืม
และจุดที่น่าสนใจมากก็คือ แยกศัตรูออกจากประชาชนอย่างชัดเจน
อ๋อใช่ค่ะ ไม่ได้มองคนกัมพูชาเป็นศัตรู
ถูกต้องครับ ศัตรูในความขัดแย้งครั้งนี้ คือระบอบฮุนเซน ไม่ใช่ประชาชนชาวกัมพูชา นี่เป็นประเด็นที่สำคัญมาก เพราะมันเปลี่ยนจากการมองว่าเป็นความขัดแย้งระหว่างคนไทยกับคนกัมพูชา ไปเป็นการต่อสู้ระหว่างรัฐบาลไทย กับระบอบการปกครองของฮุนเซน
เป็นบทสรุปที่เปลี่ยนมุมมองไปเลยนะคะ สรุปสั้นๆ จากการวิเคราะห์ก็คือ ไทยกำลังใช้ยุทธศาสตร์สงครามสองแนวรบ แนวรบการทหารที่ชายแดนเป็นแค่การคุมเชิง แต่แนวรบที่แท้จริงคือการบีบด้วยเศรษฐกิจ ผ่านการชะลอวีซ่าแรงงานเกือบแสนคน ซึ่งเป็นการตัดเส้นเลือดใหญ่ที่ส่งเงินกลับประเทศถึงปีละ 1.5 พันล้านดอลลาร์
และผลที่ตามมาก็คือระบอบฮุนเซนกำลังจนมุม เพราะเงินก้อนมหึมาที่เป็นสัดส่วนถึง 6.5%ของ GDP กำลังจะหายไป แถมยังต้องรับมือกับระเบิดเวลาลูกใหญ่ คือกองทัพคนว่างงานที่โกรธแค้นอีกนับแสนคน ซึ่งอาจจะนำไปสู่ความวุ่นวายภายในประเทศจนสั่นคลอนอำนาจของตัวเองในที่สุด
การเจาะลึกข้อมูลทำให้เราเห็นภาพความขัดแย้งในมิติที่ซับซ้อนกว่าเรื่องการปะทะกันที่ชายแดนจริง ๆ ค่ะ มันคือเกมการเมืองและเศรษฐกิจที่เดิมพันด้วยชีวิตและความเป็นอยู่ของคนจำนวนมหาศาล
มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจและอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ขบคิดกันต่อนะครับ จะเห็นได้ว่าการวิเคราะห์นี้พยายามอย่างมากที่จะแยกประชาชนออกจากระบอบการปกครอง โดยมองว่าแรงงานชาวกัมพูชา คือผู้ที่เดือดร้อนที่สุด และตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์ทางการเมืองครั้งนี้
ใช่ค่ะ พวกเขาคือคนที่รับผลกระทบไปเต็มๆ ทั้งที่อาจจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจของผู้นำเลย
สิ่งนี้มันชวนให้เราตั้งคำถามที่กว้างขึ้นไปอีกว่า ในความขัดแย้งระหว่างประเทศ ไม่ว่าที่ไหนในโลก บ่อยครั้งแค่ไหนที่ประชาชนคนธรรมดากลายเป็นผู้รับผลกระทบจากการตัดสินใจของผู้นำ และในขณะที่รัฐบาลกำลังเชื่อเฉือนกันด้วยมาตรการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทหารหรือเศรษฐกิจ ประชาคมโลก หรือแม้แต่ตัวเราเอง ควรจะมีบทบาทหรือมุมมองต่อชะตากรรมของคนตัวเล็กตัวน้อยเหล่านี้ได้อย่างไรบ้าง
อืม
นี่อาจเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบง่ายๆ แต่ก็น่าเก็บไปคิดต่อในวันที่โลกเต็มไปด้วยความขัดแย้งครับ